ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มาทดลองรถ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คันนี้สภาพรถ ด้านบนสีเดิมนะครับ เช็คระบบรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ เปลี่ยนหลังคาใหม่ เก็บรั่วซึมให้นะครับ แล้วก็ระบบไฟนะครับ ช่างไกลลองติดเลย ผานเป็นผานหกนะครับ เค เค หนาหนักผานหกใบยี่สิบหกครับ คันที่จอดไว้ก็เป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังสองชิ้นนะครับ เอามาขายเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปด นะครับ เก็บสภาพทำสีทั้งคันเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ คันนี้ลูกค้าสั่งจองไว้แล้วนะครับ ติดมัดจำแล้วเทสระบบให้ลูกค้าดูเฉยๆนะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ใครหาอยู่ที่ร้านเรายังเหลืออีกคันนะครับ รอเก็บสภาพอยู่นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ดินแข็งนะครับ ผานใหญ่ๆหนักๆยังไถไม่เข้านะครับ คันนี้ยางดีสี่เส้นนะครับ ยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่ล้อนะครับ น้ำน้ำปกตินะครับ สนใจรถไถก็ติดต่อได้นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ เราขายทั้งรถตามสภาพและเก็บสภาพนะครับ ฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับว ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ